บอนสีสวย234บารมีบอนสวัสดีครับสนใจโทร add ไลน์064-931-0997
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน234บารมีบอลมีบอลสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทนะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยจ้า064-931-0997เนาะเดี๋ยวมีออเดอร์สาวตัวสวยๆสูดน้องก้อย รับสายนะครับผมบอนทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่บอนสีสวยๆไม่มีไซส์เล็กกระถาง3กระถาง4นะครับผมต้นไหนเป็นไซส์ใหญ่กระถาง8เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะมาครับผม สีเลือกงามครับพี่นี่เลยด่างเหลืองสวยๆเดี่ยวกัดเม็ดแดงแจ่มแจ่มในตอนโต สีเลิกงามครับพี่นี่เลยด่างสวยสุดแจ่ม100 บาทครับผมสีเลิกงาม 5.5 นิ้วครับพี่ด่างเหลืองตัดพื้นไม้เขียวฟูสวยสะดือแดงเหมือนซาลาเปาไส้เค็มเนี่ยเค็มหรือหวานเค็มหรือหวาน <laughs> ซาลาเปานี่เขาแปะอะไรนะแปะไอแปะจุดแดงๆอะแปะจุดแดงๆเค็มหรือหวานนะผมก็กินอย่างเดียวเลยแต่ผมกินแต่ไส้อะไรนะไส้หมูสับ ตอนนี้ นางรากสดครับพี่นางรากสดมี2ต้นคู่2ต้นคู่ในกระถางนะครับผมนี่เลยหน้าเขียวตัดแดง ที่แท้ถูกครับพี่2ต้นในกระถาง100 บาทนางรากสดครับพี่สวยๆได้ไปเลย2ต้นฟอร์มกอสวยๆจ้า ใบกลมใบกลมกระดูกม่วงครับพี่ใบกลมเขียวกัดม่วงตรงกลางออกมาได้พี่นะใบกลมกระดูกม่วงเทพพระบุตรครับพี่เทพบุตรสวยๆ100 บาทครับพี่ใบกลมนี่ใบกลมเขียวตัดม่วงนะครับพี่เทพพระบุตรและหงสุวรรณครับพี่นี่เลยจ้ะไม้เก่า ไม้แรเก่าหงสุวรรณเก่าแต่เก่าอยู่มี2ต้นเช่นกัน2ต้นคู่ในกระถางครับพี่100 บาทหงสุวรรณครับผมนี่เลยครับพี่กัดเม็ดสีสวยมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้นนี้มณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชรนี่เลยหน้าด่างชมพูหวานหวานสวยๆครับพี่มณีล้อมเพชร100 บาทแรเก่าอมตะเส้นกันจ้ะต้นนี้ครับผมชมพูพานคลองเมืองเขียวตัดชมพู ชมพูตัดเขียวสวยๆนะพี่อันนี้ออกจะ เหมือนจะเป็นอันนี้ใบป้อมต้นหนึ่งครับพี่แล้วก็ใบแผงออกเหมือนเป็นใบหอกต้นหนึ่ง ใบยาวต้นหนึ่งเนาะเพราะว่าผมปลูกไว้2ต้นคู่เช่นกันสำหรับชมพูพานคลองเมือง100 บาทจ้ะชมพูพานคลองเมือง2ต้นในกระถางนะครับผมสวยๆเลย ทองสยามครับพี่หน้าสวยสูดแจ่มนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองทองสยามสวยๆรอดใหม่ มาแล้วจ้ะพี่จ๋าทองสยาม200 บาทจ้า 5.5 นิ้วครับพี่หน้าแดงเหลืองทองสวยๆทองสยาม200งามๆเลยวางก่อน สาวนครครับพี่สาวนครชัยศรีครับพี่หน้าชมพูหวานเจี๊ยบครับพี่นี่เลยจ้ะ100 บาทสาวนครชัยศรีจ้า และด้านใน เอื้อมครับพี่นี่เลยลิ้นมังกรไฟครับผมนี่เลยลิ้นมังกรไฟแดงๆครับพี่นี่เลยแดงเหมือนลิ้นไฟของมังกรนั้นแนว200 บาทครับพี่นี่เลย เขียวกัดแดงสวยแจ่มลิ้นมังกรไฟ200 บาทสวยสวยจากพี่จ๋าส่วนด้านนี้สตอจ้าสตอเบอรี่ซันเดย์ป้ายแจ่มๆมาแล้วแบบนี้เม็ดทรงเม็ดสีมาแล้วครับพี่อันนี้เขาป้ายเขาด่างขาวมานะพี่นะเดี๋ยวตอนโตเขาจะเริ่มออกชมพูนะพี่นะสำหรับสตรอเบอรี่ ซันเดย์นะพี่300 บาทจ้ะงามๆเลยสตรอเบอรี่ซันเดย์และมณีล้อมเพชรใครชอบด่างเยอะเอาต้นนี้ไปครับพี่โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยหน้าชมพู สวยหวานเจี๊ยบครับพี่มณีล้อมเพชร100 บาทครับพี่นี่เลยจะเป็นต้นที่2แล้วกันนะต้นนี้คือด่างเยอะด่างเยอะใครชอบด่างเยอะจัดไปต้นนี้จ้ะและเทพพระสุธาครับผมสวยแจ่มครับพี่เขียวตัดเหลืองนี่เลยกับด่าง เทพพระสุธาครับผม100 เดียวครับพี่100 เดียวสวยๆเช่นกันจ้าเทพ พระสุธาเด้อ อันนี้นพเก้านพเก้าอันนี้โรง2ต้นคู่ครับพี่2ต้นคู่ในกระถางครับพี่ต้นนี้จะมี2หน้ามีหน้าขาวนะพี่เนาะเขียวตัดด่างขาวกับใบนี้ต้นล่างอีกต้นหนึ่งเป็นด่างชมพูแต่ใบนี้ก็จะอมเหลืองหน่อยนะพี่เนาะนพเก้า100 บาทครับผม2ต้นคู่ในกระถางครับพี่2ต้นคู่ในกระถางและ9ทับอ่ะต้นใหญ่เลยละกันครับพี่นี่เลย9ทับ9ทับนี่เลยจ้ะหน้าด่างแดงสวยๆ9ทับ100 เดียวครับพี่100 บาทจ้ะ9ทับครับผม9ทับและด้านในชายชนชายชนครับพี่ชายชนโอ้โห โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> แดงแป๊ดเลยครับพี่แดงแป๊ดเลยพี่ดูเฮ้ยพี่ดูใบนี้ใบนี้ฮาร์ปครึ่งพี่ดูฮาร์ปยันก้านโอ้โหก้านนี่คือแดงครึ่ง เขียวครึ่งเป็นไงล่ะพี่ไม่ใช่ฮาร์ปเฉพาะใบนะพี่ฮาร์ปยันก้านเลยชายชนแดงฉ่ำๆครับพี่100 บาทต้นนี้หลอดใหม่นี่คือปั๊ดออกมาเลยเอ้ยแต่มีเขียวนะหลอดใหม่มีเขียวติดนะพี่นะมันต้องเขียวตัดแดงนี้สวยๆครับพี่ชายชน100 เดียวครับผมฮาร์ปครึ่งฮาร์ปยันก้านกันเลยทีเดียวเชียวอันนี้ก็นางรากสดนะพี่เนาะนางรากสดสวยๆจากหน้าเขียวตัดแดงแบบนี้เลยนางรากสด100 บาทครับผมนี่เลยเป็นไม้ที่ผมชื่นชอบส่วนตัวอีกหนึ่งต้นสำหรับนางรากสดเพราะว่าตอนนั้น เล่น นางรากสดเนี่ยผมซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนสมัยใบละ 3,000 นะพี่ใบเดียวนะใบเดียว 3,000 ตอนนู้นนะพี่ตอนที่ออกใหม่แล้วราคามาแรงใบละ 3,000 สวยครับพี่ยังตราตรึงใจเช่นเดิมต้นนี้ครับผมเศรษฐีครับพี่เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านจ้ะนี่เลยหน้าสวยแจ่มๆ100 บาทจ้ะเศรษฐีเงินล้าน100 เดียวและต้นนี้ครับผม เทพสายรุ้งครับพี่เทพสายรุ้งนี่เลยหน้าด่างเหลืองเนาะพื้นเขียวด่างเหลืองฮับครึ่งแจ่มแจ่มครับพี่เทพสายรุ้ง100เดียวจ้า100เดียวและต้นนี้ครับพี่นี่เลย หน้าแดงๆนี่เลยครับพี่ต้นนี้หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครหันแนว500 บาทครับพี่ สวยๆ500 บาทกระถาง 5.5 นิ้วกัดแดงมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเม็ดคงเม็ดขาวเม็ดสีมาแล้วเรียบร้อยจ้ะหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมและด้านใน ต้นนี้ชมพูพานอีกหนึ่งต้นนะพี่เนาะอันนี้ก็ลงฟอร์มกอเช่นกันครับพี่สองเดี๋ยวผมเด็ดใบล่างก่อน โอเค นี่เด็ดหญ้าด้วยครับพี่สองต้นคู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 ่ในกระถางครับพี่ ชมพูพานคลองเมือง100 บาท100 บาทสวยๆครับพี่ลงไว้ฟอร์มกอสองต้นคู่ในกระถางเนาะชมพูพานจ้า และต้นนี้อันนี้ก็คือกำลังเริ่มกัดสีมาแล้วครับพี่ต้นนี้ชื่อว่านาง สุชาดา นางสุชาดานางสุชาดาครับพี่นางสุชาดาเป็นไม้กัดสีนะพี่อันนี้ผมลงสองต้นคู่ไว้เช่นกันนางสุชาดาจะกัดชมพูตอนโตตอนโตครับพี่สวยมากสวยมากตอนนี้มีสองต้นคู่ในกระถาง100 บาทครับพี่สุชาดานี่เลยจ้ะนี่เริ่มกัดมาแล้วเรียบร้อยเนาะตอนนี้จ้ะและต้นนี้บอนด่างด่างสวยกัดเม็ดสีแจ่มมาแล้วครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเพชรสมเด็จนะครับพี่เพชรสมเด็จเนาะสวยๆนี่เลยด่างฮาร์ปครึ่งเม็ดทรงเม็ดสีครับพี่นี่เลยกัดมาแล้วจ้ะเพชรสมเด็จ 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยด่างสวยๆฮาร์ปครึ่งจ้ะใบนี้ด่างวาเกียว100 บาทครับพี่100เดียวเพชรสมเด็จจ้า ด้านนี้เศรษฐีครับพี่เศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวดนี่เลยจ้ะ200 บาทครับผมด่างสวยๆเศรษฐีปีชวดนะครับพี่ใครอยากเป็นเศรษฐีต้นนี้เลยจ้ะเศรษฐีปีชวดครับผมหลอดใหม่ครับพี่แทงออกมาแล้วเดินอู้นู่นนู่นนู่นหลอดใหม่ครับพี่หลอดใหม่เนาะมาแล้วงามๆจ้า เขียวด่างแดงครับพี่เรดเม็ดสีเม็ดสีเม็ดสีจะเล็ดสีซะแล้วเม็ดสีเม็ดสีเริ่มกัดมาแล้วเรียบร้อยครับพี่มัคควานรังสรรค์อันนี้ก็2ต้นในกระถางเส้นกันครับพี่100 บาท100 บาทนี่เลยฟอร์มสวยมัคควานรังสรรค์ครับพี่2ต้นคู่ในกระถางในกระถางงามงามครับพี่งามงามต้นนี้เนาะและด้านใน เอาไปพร้อมดอกเลยไหมพี่เอาไปพร้อมดอกเลยไหมต้นนี้หยกจักรพรรดิครับพี่ใบกลมด่างเหลืองนี่เลยครับพี่ทรงนี่คือแบบเป็นถ้วยนะพี่เป็นถ้วยเลยเนาะนี่เลยทรงถ้วยเลยใบกลมพร้อมดอกครับพี่มีดอกมาแล้วเรียบร้อยเผื่อใครอยากไปแบบลองบิดไม้แบบว่าลองแบบผสมไม้ผสมเกสรนะพี่ต้นนี้ไปพร้อมดอกแต่ว่า อีก 2-3 วันยังพอดีครับพี่เพราะว่าใบไอ้หลอดยังไม่กลางหลอดไอ้ไม่ใช่หลอด ดอกจะหลอดดอกยังไม่กลางยังไม่นั้นเพราะว่าเขายังใช้เวลาอีกเป็นอาทิตย์นะพี่เนาะสำหรับนี่เลยดอกเขากำลังพุ่งขึ้นมาเนาะต้นนี้ ขอ200 บาทครับพี่หยกจักรพรรดิใหญ่ด้วย นี่ฟอร์มเต็มครับผมแต่แหงแยงข้างให้ดูนี่ด้านข้างครับพี่หยกจักรพรรดิใบกลมด่างเหลืองสวยพร้อมดอก200 บาทครับพี่สวยสุดคุ้มผมบอกเลยต้นนี้ครับพี่และต้นนี้ หง ทองครับพี่นี่เลยไม้ที่สวยอีกหนึ่งต้นครับพี่ไม้ของทางสวนฝากไว้ด้วยนี่ใบใหญ่เบลเลอร์ใบทับฝ่ามือหงทองครับพี่150 บาทครับพี่ต้นยักษ์ใหญ่มโหฬารหน้าด่าง สวยๆแบบนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะ หง ทองครับพี่150 บาทสวยๆเลยจ้ะ150 บาทสวยๆเลยนะแล้วก็นพเก้าอันนี้ก็เป็นนพเก้าหน้าแดงนะพี่เนาะนี่เลย หน้าแดงเป็ดเลย2ต้นคู่ในกระถางนพเก้าร้อยเดียวจ้าร้อยเดียวร้อยเดียวนพเก้าครับพี่เจออีกแล้วแม่ ไม้คู่บุญผม <laughs> นางรากสดแม่เจอแดดเข้าไปใบมันเงามากสวยๆเลยเนาะนางรากสดก็2ต้นคู่ครับพี่2ต้นคู่ในกระถาง100 บาทเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ครับผม แม่ฟ้าหลวงครับพี่จัดให้งามๆต้นไหนดีเหลาต้นไหนดีเหลาอ่ะนี่เลยต้นนี้ครับพี่หน้าสีสวยไหมแม่ฟ้าหลวงอันนี้คือมันเป็นไม้ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับพี่เป็นไม้ไซส์แม่พันธุ์แล้วแม่พันธุ์ยังไงครับพี่แม่พันธุ์ยังไงนี่เลยครับแม่พันธุ์อย่างนี้มีหน่อมาแล้วมีหน่อมาแล้วจ้ะพี่จ๋ามีหน่อมาแล้วเรียบร้อยจ้ะเป็นไงซื้อแบบว่าซื้อไม้ต้นหนึ่งได้เหมือนแถมมาอีกหนึ่งครับพี่มีหัวมีหน่อแล้วเรียบร้อย200 บาทแม่ฟ้าหลวงครับพี่ได้หน่อไปด้วยได้หน่อไปด้วย สวยๆเลยจ้ะอ่ะนี่แม่ฟ้าหลวงฝากไว้ด้วย ครับผม ใบใหญ่ๆครับพี่นี่เลยหน้าป้ายสวยๆเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆครับพี่ลูกของสยามเลยมิตรต้นนี้คือบังเกิดเกล้าบังเกิดเกล้าเป็นลูกของสยามนะพี่แต่ใบเขาจะตึงกว่าใบตึงกว่าแล้วใบใหญ่เบ้อเร่อนี่เลยครับพี่ล้นมือผมแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยสายใหญ่ครับผม 5.5 นิ้วแต่ใหญ่ล้นกระถางมากบังเกิดเกล้าปัตติโทหลอดใหม่นี่แทบจะเท่านิ้วโป้มือครับพี่ <laughs> ยังใหญ่300 บาทจ้ะบังเกิดเกล้าไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่นี่เลยป้ายสวยฮาร์ปครึ่งหลอดใหม่ผมบอกเลยว่าใหญ่มากใหญ่มาก300 บาทจ้ะ บังเกิดเกล้าครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเลยวางอยู่ข้างกันนี่ครับพี่นี่เลยแดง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 ฉ่ำฉ่ำตัวนี้ทับทิมนครไซส์ใหญ่เช่นกันครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันใหญ่ล้นกระถางไม่ต้องมองถึงแล้วพี่ล้นมากล้นมากล้น 5.5 หลอดใหม่มาแล้วแดงแป๊ดแดงยันก้าน400 บาทจ้ะทับทิมนครครับพี่ทับทิมนครด้านในอุทยานหน้าสวยๆอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้า200 บาทนี่เลยหน้าเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงหันแนวสวยๆ200 บาทต้นที่1ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้ะ สวยๆอุทยาน200 บาทต้นที่2ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์200 บาทต้นที่2จากต้นที่2นี่เลยงามๆเส้นกันจ้ะมาด้านนี้ครับพี่มาด้านนี้แบบนี้ต้นนี้เลย ต้นนี้เลยต้องมนตราครับพี่นี่เลยหน้าแดงครับพี่ใบจะออกแบบว่าป้อมๆออกไปทางกลมนี่เลยสะโพกชิดนะพี่ใบด่างแดงนี่เลยดำด่างแดงนะพี่เนาะต้องมนตาสายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่เช่นกันต้องมนตาต้นนี้ผมขอเดี๋ยวนะยกให้ดูครับพี่ นี่เลยครับพี่ใหญ่ไม่ใหญ่ให้ดูเอาหน้าสวยเข้มปัดครับพี่ต้องมนตาเอา200พอครับพี่200 บาท200 บาทต้องมนตาครับพี่หน้าสวยเข้มปัดสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆฮันแนวต้นนี้แม่ฟ้าหลวงเผื่อใครชอบหน้านี้ครับพี่นี่เลยเป็นหน้าที่แบบว่าเขียวตัดด่างเข้มๆนะพี่นะคือแบบว่าเห็นความตัดด่างชัดเจนแม่ฟ้าหลวง200 บาทครับพี่ต้นที่2ผมขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนาะอันนี้หน้าสวยครับพี่ ความด่างตัดพื้นใบสวยเข้มชัดเจนแม่ฟ้าหลวง200 บาทต้นที่2จ้า ปีศาจแดงครับผมหน้าด่างสวยๆครับพี่ปีศาจแดงปีศาจแดงนี่เลยหน้าด่างแดงสวยฉ่ำ200 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วฟูครับพี่ผมอันนี้ไซส์นี้ผมแนะนำไปยกลงกระถาง8กำลังสวยเลยครับพี่นี่เลยนะฟอร์มนี้ไซส์นี้200 บาทจ้าปีศาจแดงและต้นนี้ ซับประสานครับพี่สวยสวยแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเขียว เหลืองแดงออกส้มครับพี่ซับประสานซับประสานนี่เลยสวยๆรอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยนี่วงพุงจากซับประสาน500 บาทครับพี่สวยๆงามๆตามท้องเรื่องนะตามท้องเรื่องอ่ะซันเซ็ตครับผมด้านใน Sunset Sky ครับพี่สวยๆไซส์กำลังเลี้ยงล่ารักหลอดใหม่มาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย 5.5 นิ้วกำลังสวยฟูครับพี่ Sunset Sky 300 บาทจ้างามๆเลยและอุดไม่ใช่อุด3 2 1 react เอาไป <laughs> เกสรจะไปอุดเฉยจะไปอุทยานเฉยเกสรภูมิลินครับพี่นี่เลยเรืองกระดูกแดงสวยเข้มปัดไซส์ใหญ่ล้นกระถาง 5.5 หลอดใหม่มาแล้วครับพี่300 บาทเบอร์เลอร์เต็มกล้องครับพี่นี่เลยจากเกสรภูมิลินจ้ะและเพชรแสนมณีครับพี่หน้าสวยๆหน้าดั้งเดิม original นี่เลยสวยๆครับพี่ เพชรแสนมณีงามงามหลอดใหม่มาแล้ว500 บาทจ้ะต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่งเนาะหน้าดั้งเดิม original เพชรแสน มณีจ้าและมีหนึ่งต้นครับพี่อันนี้จะเป็นแบบว่าออกเหมือนจะกึ่งแผงนะเพราะว่าพื้นใบปกติเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลนะอันนี้จะเป็นพื้นเขียวตัดแต่ผมว่าหน้านี้ก็สวยนะพี่เพราะว่ามันได้ความตัดของความเขียวของพื้นใบเนาะแต่ว่าจริงๆผมก็ชอบหน้านี้นะนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เพชรแสนมณี500 บาทต้นที่2ครับพี่เพชรแสนมณี500 บาทต้นที่2หน้านี้ก็สวยแจ่มครับพี่นี่เลยจ้ะ มันความเขียวตัดเหลืองส้มแดงอะไรสวยครบจบหมดต้นนี้ครับพี่500 บาทต้นที่2จ้ะเพชรแสนมณีจ้า เจ้าขานครับพี่นี่เลย เจ้าขานเจ้าขานหน้าแดงคำสวยๆครับพี่นี่เลยไม้สามสีเขียวแดงแล้วก็มีความ ด่างป้ายนะพี่นะเหลืองจากขอบใบเข้ามานี่เลยจ้ะเจ้าขานฟอร์มสวย 5.5 นิ้วผมเอามือโอบให้ดูแล้วแบบนี้แบบนี้จะ250 บาทจ้ะพี่งามงามเจ้าขานครับพี่แดงฉ่ำจริง ต้นนี้ไม้ใหม่ชื่อว่ามหาราณีครับพี่ส่วนน้องต้นนี้มีหน่อมาแล้วกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่นี่เลยต้นกำลังฟู 5.5 แหละแต่แบบว่าน้องฟ้าวไงฟ้าวมีลูกฟ้าวมีหน่อ รีบไปหน่อยนี่เลยจ้ะพี่หน่อสวยๆนะเปิดด่างมาแจ่มๆเลยครับพี่ มหาราณีต้นแม่ครับพี่นี่เลยมีทั้งแบบว่าด่างเหลืองและตรงนี้ด่างขาวนะพี่เนาะสวยๆเขียวแล้วก็จะมีกัดเม็ดสีนะพี่เดี๋ยวเม็ดสีเขาจะมาในตอนโตนะพี่ต้นนี้เนาะมหาราณีนี่เลยสวยมากจ้าพร้อมหน่อด้วยตัวนี้คุ้มๆครับพี่700 บาทมหาราณีครับพี่พร้อมหน่อ ปันซื้อ2แถม1พี่หารไปเลย700ตกต้นละประมาณสัก300หน่อยๆครับพี่เนาะ350สวยคุ้มครับพี่ไม้หัวหอมหน่อไม่ต้องแยกครับพี่เอาไปไม่ต้องแยกนะผมว่าเลี้ยงปล่อยหน่อใหญ่โตคู่ต้นแม่ไปเลยครับพี่ทำฟอร์มกอสวยๆมหาราณีครับผมต้นนี้ห่อคำหลวงฟอร์มสวยเช่นกันครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆครับพี่ตัดเหลืองป้ายขอบใบนิดๆน่ารักน่ารักจ้ะนี่เลยห่อคำหลวง200 บาทจาก 5.5 นิ้วใหญ่ล้นฟูชูขึ้นมาให้เห็นแดด งามๆห่อคำหลวงจ้ะ200 บาทจ้ะพี่นี่เลยฟอร์มฟูล้นมองไม่เห็นกระถางกันนะ ใบดกมากใบดกมากอ่ะต้นนี้ครับพี่ราชธานีราชธานีนี่เลยใบแบบว่าอ้วนๆปอมๆปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กด่างฮาร์ปครึ่ง สวยๆจ้ะ ราชธานี200 บาทจ้าและด้านในด้านในด้านในกินนารีเล่นไฟสวยกว่านี้ครับพี่ไม่มีอีกแล้วผมบอกเลยว่าสวยฉ่ำมากพี่ดูใบใหม่ฮาร์ปครึ่งอีกแล้ว นี่เลย กินนารีเล่นไฟครับพี่ไซส์ใหญ่เดี๋ยวใหญ่กว่านี้อีกหน่อยขายไม่ได้แล้วพี่ใหญ่เกินแพ็คยาก ใหญ่เกินแพ็คยากอ่ะตอนนี้200 บาทนะพี่เนาะกินนารีเล่นไฟมี2ต้นให้เลือกตัวนี้กันละกันครับมีต้นนี้ต้นที่1จากต้นที่1กินนารี เล่นไฟครับพี่ส่วนด้านในเดี๋ยวนะนี่ต้นนี้ครับพี่กินนารีเล่นไฟครับพี่200 บาทต้นที่2ครับพี่หลอดใหม่นี่คือแดงฉ่ำออกมาเลยด่างสวยๆครับพี่กินนารีเล่นไฟ200 บาทต้นที่2ครับ ไม้ดำแดงสวยเข้มครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเจ้าชายรัตติการครับผมนี่เลยดำกัดแดงมาแล้วเรียบร้อยครับพี่จากเขียวๆเนาะเล็กๆเขาจะแบบว่าออกเขียวๆครับพี่แล้วก็อันนี้เริ่มกัดดำแล้วก็กัดเม็ดแดงตัดมาอีกทีเจ้าชายรัตติการครับพี่300 บาทฟอร์มใหญ่สวยๆกัดสีมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะน้องเลกาซี่ครับพี่โอ้รอดไปมาแล้วสวยขยี้ใจ250 บาทจ้ะพี่เลกาซี่นี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสว่างสว่างหลอดใหม่มาแล้วเรียบร้อยเส้นกันเส้นกันจ้ะจัดไปอ่ะด้านนี้ครับพี่ ราชธานีผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะต้นนี้ต้นนี้สวยต้นนี้สวยครับพี่200 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยใบกลมๆเนาะใหญ่ๆอ้วนๆกลมๆหลอดใหม่มาแล้วราชธานีครับพี่200 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2นี่เลยจ้ะสวยๆเลยต้นนี้ทองนพเก้านะพี่ทองนพเก้านี่เลยไม้ใหม่สวยๆแจ่มๆจึ้งๆเช่นกันครับพี่ทองนพเก้า700 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยตอนนี้ได้ข่าวว่าโกอินเตอร์ซะด้วยครับพี่บินออกนอกจ้า บินออกจีนครับพี่ต้นนี้เนาะสำหรับทองนพเก้าไม้สวยน่าเก็บฝากไว้ด้วยครับพี่เก็บก่อนราคาจะพุ่ง700 บาทเนาะงามๆแล้วก็แตงโมจ้ะพี่แตงโมอ่ะ แตงโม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 ลูกตัวใหญ่ครับพี่แตงโมกินนารีต้นนี้ชื่อว่าแตงโมกินนารีผมว่าน่าจะเป็นไม้หนึ่งต้นที่โกอินเตอร์ครับพี่เพราะว่าเป็นหน้าสวยนี่เลยด่างแจ่มๆครับพี่เนาะเขากัดพื้นแดงนะพี่มีเม็ดด้วยนะมีเม็ดเหมือนเม็ดแตงโมประมาณนั้นครับพี่กินนารี แตงโมกินนารี ด่างๆผมยกให้ดูครับผมนี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้ว500 บาทจ้ะไม้ใหม่ครับพี่แตงโมกินนารีหน้าแดงด่างสวยๆเลยจ้ะต้นนี้ต้นนี้เนาะและต้นนี้ครับผมนี่เลยครับพี่ สวยๆจาก Happiness หรือเรียกเป็นชื่อไทยผมชอบชื่อไทยนะอยู่เย็นเป็นสุขครับพี่รู้สึกแบบว่าได้ยินชื่อแล้วร่มรื่นนะพี่นะร่มรื่นร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุขครับพี่ 1,500 บาทต้นนี้ด่างสวย เม็ดสีแดงตัดมาแล้วแจ่มแจ่มครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดใหม่ก็มาแล้วเอาสิสวยครบเครื่องต้นนี้ครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขจ้ะ 1,500 บาท 5.5 นิ้วไม้ใหม่ไม้แรกสวยๆเลยจ้า และด้านนี้ ทศกัณฐ์ครับพี่นี่เลยทศกัณฐ์เป็นทศกัณฐ์ด่างชื่อว่าทศกัณฐ์ลงสวนนะพี่ด่างสวยๆทศกัณฐ์ลงสวนนี่เลยแจ่มแจ่มอ่ะจัด ให้ต้นนี้500 บาทสวยๆครับพี่เริ่มกัดเมสซี่มาแล้วเรียบร้อยนะพี่เนาะนี่เลยทศกัณฐ์ด่างทศกัณฐ์ลงสวนครับพี่ 5.5 นิ้วงามๆและต้นนี้ครับผม3 เกลอครับพี่นี่เลยด่างเหลืองบาดเหลืองทองอลามเทเลตำลึงหลอดใหม่มาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่ฟอร์มสวยกระถาง 5.5 นิ้วแต่คือนี่คือล้นสวยฟูแล้วนะพี่3 เกลอ3 เกลอ 1,500 บาทครับพี่ สวยๆไม้แรไม้กระแสปีนี้เส้นกันจ้ะงาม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 เลยและด้านใน ม่านเศรษฐีม่านเศรษฐีครับพี่ต้นนี้ด่างสวยนี่เลยสะโพกผายปลายใบเรียวครับพี่สะโพกผายใบเรียวนี่เลยม่านเศรษฐีนะครับพี่ม่านเศรษฐีเนาะสวยแจ่ม300 บาทครับพี่นี่เลยด่างหวานสะโพกผายปลายใบเรียวนี่ผมชอบไม้ตัวนี้ใบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนผมยกออกมานอกดงเขาหน่อยหลอดไม้ด่างสวยครับพี่ต้นนี้เลือกต้นนี้ให้เลยละกันนี่หลอดแจ่มมากหลอดแจ่มมากม่านเศรษฐีครับพี่300 บาทสวยๆเลยจ้า วางก้อนวางก้อน ตรงนี้ครับผมโอ้ยมีด้านในอีกหนึ่งต้นครับพี่ เดี๋ยวนะทับทิมนคร เห็นมองแต่ก้านอยู่ก้านแดงๆครับพี่นี่เลยชื่อติดอยู่ที่ปลายลิ้นทับทิมนครใหญ่สวย400 บาทต้นที่2ครับพี่แดงแป๊ดนี่เลยพี่เห็นก้านไหมและหลอดแดงมากครับพี่ทับทิมนคร400 บาทต้นที่2ครับพี่และน้องออฟคัดหน้าสวยสุดแจ่มให้เลยครับพี่ ออฟติมัสออฟติมัสนี่เลย หน้าสวยมากครับพี่ออฟติมัส หน้าแดงเหลืองทองนะพี่แดงตัดเหลืองทองความด่างตัดพื้นไม้เขียว500 บาทครับพี่ใหญ่ล้นพร้อมยกลงกระถาง8ต้นนี้ 5.5 นิ้วล้นจัดออฟติมัส500 บาทสวยๆเลยจ้า สนใจต้นไหนนะพี่กิ้งกลางกลางกิ้งอันนี้เบอร์โทร add ไลน์ล่างนี้นะครับผมนึกถึงบอนที่สวยนึกถึง234บารมีบอนสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ